โอนิกิริ โอนิกิรินะครับ short คันจิวันนี้ก็คือโอนิกิริที่เป็นข้าวปั้นนะครับ มาจาก verb นิกิรุที่แปลว่าปั้นนั่นเองนะครับ แน่นอนข้าวปั้นต้องใช้อะไร เทนะครับ ก็คือมือ แล้วไปปั้นที่ไหนล่ะ ไปปั้นที่นี่ครับ ยะ ปั้นที่ซูชิยะนะครับ ร้านนั่นเอง ยะ寿司屋では手で寿司を握っている。おにぎり、握る、お寿司を握るนะครับ ออนโยมิอ่านว่าอาคุอย่างเช่นใส่มือเข้าไปนะครับ ในคันจิตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นอาคุชุ ปั้นมือ ปั้นมือกัน สองคนจับมาปั้นมือกัน คืออะไรครับ การจับมือ shake hand นะครับ อาคุชุ อาคุชุชิมัส shake hand กัน นี่